มาสำรวจนะครับดูรถ ที่เขาไปจอดกันในป่าเลย <laughs> ได้ก็ครับเห็ดถอบ
ได้นี่2 ลิตรได้แล้ว
อ๋อมาเจ้าล่ะ ได้ก็ครับเห็ดถอบ เนี่ย <laughs> ไปดอยตะปุ่น ตั้งกว่าตั้งบ้านจำขี้มดตั้งอย่างปุ่นเขาในปุ่นนะกะ เขาไปทางไหนปุ่นนะ แต่นอกนี่มันเพ่นี่เขามากันหลายรอบแล้ว โอ้นี่ในปุ่นนี่แม่นหมดเนาะ ดู <laughs> อันนี้ได้หลายก็ อันนี้ถูกกว่า อ๋อ
มาไก่นะเนี่ย
ลูกไหนมาครับนี่ วังจิ้น โอ้นี่ลูกวังจิ้นไหม ได้กี่ลิตรนี่วันนี้ <laughs> มาไก่ขนาดนี้ อันนี้อยู่เป็นนักขนาด สวัสดีครับ ได้กันก็เห็ดถอบ คนน้อยคนน้อย อันนี้ลูกแต่ไหนกันมา
ลำปางเจ้า
ไม่ลำปางเหรอ
บอกคะ
ดู
อาจารย์ลำปางเจ้า
อันนี้ผมถ่ายไปลงเพจครับผมเพจกาดบ้านทา กาดบ้านทาครับผม
โอ้เดี๋ยวเข้าไปเปลี่ยน
ฮะ
หน้าดูเขา
แต่ว่านี่200นะ แต่ว่านี่200วันนี้นี่ผมพูดเหมือนกันนะ ขอดูเฮ็ดหน่อยเถอะ ไหนกันมาละ <laughs> ตอนนี้ได้กันอยู่ได้กับคนน้อยคนน้อยเนาะ
เจ้าได้คน4-5 ลิตร
แวะดูเอาเลยครับเลยครับ ขอดูเฮ็ดสักหน่อยก่อนไหนขอดูผลงานมันหน่อยก่อนพี่น้องทางลำปางได้หนักก่อน
นี่จะปืนให้พอเจ้า
โอ้นี่หนักอยู่แล้วเนี่ย ดู
อันนี้คลิปเร็วคลิปเร็ว
ครับผม
เหมือนกัน
เดี๋ยว
บัวคำมาโชว์หน่อยลุงบัวคำ
มาจากลำปางเจ้าเด้อ
ครับ
อันเนี้ยเป็นมาได้ไม่ถึงสองได้แค่เอี้ยอย่างดูแต่
ตะกี้หนอกปุ่นออกไปนี่ลูกปุ่นอะแปะปุ่นออกมานะวังจิ้นปุ่นนะ
แปะมา
มาได้ตรงนี้ได้นี่3 มาด้วยกันหลายก่อนนะใหญ่32 คนลูก32 คนที่กัน
นี่มากันกี่วันแล้วครับนี่
32 คนที่
3 วันแล้วจ้ะ
3 วันแล้วเนาะ ได้ตึงวันอยู่ก่ะได้อยู่เนาะพออยู่เนาะ
กันมานี่กัน
วันนี้เขาจะบายบายแล้ว
อ๋อ
ทีนี้จะได้ซื้อแกนเนาะแพ้ผมถุงยาตั้งหน้าผู้ทำนะรถนะแพ้บัตรในมือ
ข้างหน้าปุ่นออกไปหมดละกี้ไปพอมีละเหลือรถทางในนะครับ
ยังไม่ได้สักขาบแค่หน่องนี่ขาบมึงก็ไม่ได้แล้วยายบอกช่อแหมยายมาอยู่ตรงนี้